โฟร์ ศกลรัตน์เล่าเรื่องนี้จนปล่อยโฮกลางรายการ นิกกี้น้ำตาซึมตาม เป็นอีกหนึ่งนักร้องสาวไซมินิอย่างโฟร์ ศกลรัตน์ วรอุไร โดยเราจะเห็นผลงานของเธอหลากหลายด้าน เผยแพร่ผ่านจอแก้ว และช่องทางโซเชียลต่างๆ ซึ่งสาวโฟร์นับได้ว่าเป็นผู้หญิงที่หลายคนชื่นชอบ มีความสวยเก่ง และแข็งแกร่งในทุกๆเรื่อง ล่าสุดสาวโฟร์เปิดใจถึงเรื่องราวสุดช้ำใจ ถึงกลับปล่อยโฮกลางรายการนิกกี้ณฉัตรที่มีบางช่วงบางตอนเล่าว่าเรื่องเศร้าที่ sensitive จริงๆ มีแค่เรื่องความรักและเรื่องครอบครัว และจะไปแอบร้องไห้ในห้องน้ำและไม่มีใครรู้หรอก ร้องไห้ครั้งล่าสุดก็ตอนอยู่ออสเตรเลีย พร้อมกับเล่าว่าพี่สาวที่อยู่ที่ออสเตรเลียด้วยกัน ชื่อออฟบอกว่ามึงรู้เปล่าแม่เป็นมะเร็ง กูช็อกเลย แม่อยู่ได้อีก4 เดือน โอ๊ยพูดแล้วจะร้องไห้ รู้ไหมแม่ได้บอกไหม เราก็บอกไม่รู้เรื่องเลย พี่ช็อกเลยไม่พูดอะไร พี่สาวร้องไห้ แล้วเขาท้องอยู่ แม่บอกญาติคนหนึ่ง แต่เขาบอกญาติอย่าบอกลูก ไม่อยากให้เปลืองตังค่ารักษา เราก็โทรหาญาติคนนั้นเลย บอกนายคิดได้ไงอะ คิดจะปิดลูก จะไม่ให้รักษาเลยเหรอ ตอนนั้นพี่ไม่ร้องไห้ เพราะพี่ต้องเข้มแข็ง เพราะพี่สาวร้องไห้อยู่และท้องด้วย สุดท้ายเราไปร้องไห้ในห้องน้ำ ผ่านไป 2-3 วัน ก็มาคุยกันว่าทำยังไงดี หาโรงพยาบาลดีๆ รักษาแม่ ก็โทรหาพี่สาวคนโต เพราะเป็นคนเดียวที่พาแม่ไปโรงพยาบาล แต่ครั้งนั้นเป็นครั้งเดียวที่พี่สาวไม่ได้ไป และไม่ได้เข้าไปนั่งคุยกับคุณหมอ น้าพี่เข้าไปแทน เขาคุยกับหมอและเล่าให้น้าสาวฟัง น้าสาวก็ปิดเงียบมาปีกว่า และลูกสาวของน้าก็ดันมาเล่าให้พี่สาวพี่ฟัง พวกเราก็ตั้งสติว่าหาโรงพยาบาลไหนดี ก็โทรหาเจวัน เจวันก็บอกว่าน่าจะมีอะไรผิดพลาด เจวันก็เลยไปโรงพยาบาลไปคุยกับหมอ คือที่อยู่อีก4 เดือนอะ คือหมอจะไปเมืองนอก